ครับมา ชมกันต่อนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของ Tray นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง outliner ซึ่งปรากฏอยู่ที่ ด้านซ้ายมือของผม นะครับ outliner นะครับก็ เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับ แล้วก็มีประโยชน์มาก ถ้าใช้ร่วมกับในส่วนของคำสั่ง tag นะครับ คือ tag ตามที่เราเข้าใจก็คือเป็นการแบ่ง layer ใช่ไหมครับ layer ที่ ให้กับตัวชิ้นงานเองนะครับ แต่ในลักษณะเดียวกัน outliner ก็มีลักษณะการทำงานคล้ายๆกัน แต่ มันจะเป็นการแบ่งเลเวลนะครับของตัวชิ้นงานด้วยนะครับ อย่างเช่น <coughs> ผมจะสมมุติขึ้นมาว่าในแถวนี้นะครับ ผมจะกรุ๊ปเข้ามาอีกทีนะครับ แล้วก็ในแถวนี้ผมก็จะกรุ๊ปเข้ามาอีกที และแถวนี้ก็เช่นกันก็จะกรุ๊ปเข้ามาอีกที จะเห็นว่าความสัมพันธ์ของแถวที่กรุ๊ปเข้าไปนะครับ จะมีการซ้อนกรุ๊ปกันเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ ซึ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบกับงานก่อสร้างนะครับ หรืองานคิด ในลักษณะการทำ estimate หรือ การทำแบบก่อสร้างนะครับ สิ่งที่ซ้อนอยู่ข้างในกรุ๊ปนั้นสามารถบ่งบอกเลเวลของชิ้นงานได้ เช่นกันถ้าผมกรุ๊ปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราก็จะมีกรุ๊ปในกรุ๊ปย่อยๆอีก3กรุ๊ปและจะมีกรุ๊ปต่างๆอยู่ข้างในอีก ซึ่งในจุดนี้นะครับ เราสามารถแบ่งให้เป็นไอ ระดับของ ชิ้นงานได้ อย่างเช่น ถ้ากรุ๊ปแรกนะครับ ผม rename มันใหม่ นะครับ ให้เป็น เลเวล1นะครับ ตัวที่2นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น เลเวล2ผมก็จะ copy ชื่อเข้าไปอีก นะครับ ซึ่งการแบ่งลักษณะชิ้นงานในลักษณะแบบนี้ใน outliner นะครับ เราจะทำให้ทราบว่า เลเวล2อยู่ในเลเวล1แบบนี้ ถ้าจะเอาแบบ simple ง่ายๆนะครับ แบบ easy easy นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้ามีอาคาร 1 ชิ้นนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นชั้น 1 และก็ชั้น 2 แต่ในช่วงของชั้น 1 ชั้น 2 ก็จะมีวัตถุต่างๆ ที่อยู่ในชั้นแต่ละชั้นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ในกรณีที่ ไปใช้พวก estimate อย่าง Quantifier นะครับของ MineSight Studio นะครับ เราก็จะสามารถคิด ปริมาณต่างๆ ในแต่ละเลเวลได้ นะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ช่วยในการหาชิ้นงานว่าชิ้นงานนั้นอยู่ตรงไหน อย่างเช่น ผมสามารถ sum ข้อมูลในการฟิลเตอร์ได้ ผมต้องการทราบ ในส่วนของเลเวล2แบบนี้นะครับเลเวล2ก็จะอยู่ตามนี้ นะครับ ถ้าเลือกและใช้คำสั่ง quantify มันก็จะมีการสรุปข้อมูลออกมาว่า ตอนนี้มีกรุ๊ปที่คุณเลือกอยู่ 21 ชิ้นงานนะครับ นะครับ area ทั้งหมดอยู่ 453 นะครับ Q นะครับประมาณพันกว่านะครับประมาณหมื่นกว่าประมาณนี้นะครับ Surface Area อยู่ 2,297.91 นี่ก็คือในส่วนของ outliner นะถ้าจะเอามาช่วยในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมปรับตัวนี้ไว้ก่อน นะครับตัวนี้เป็นเหมือน อุปกรณ์ประจำเครื่องเลยนะครับในการ estimate งานนะครับ ผมจะ estimate อีกรอบหนึ่งนะครับจะได้เห็นตัวเลขที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมานะครับ ประโยชน์ของมันนอกจากจะเป็นในเรื่องพวกนี้แล้ว เรายังสามารถทราบ ข้อมูลบางอย่างนะครับ ถ้าเราต้องการค้นหาก็ซึ่งทำให้ดูไปแล้ว นะครับประโยชน์ของมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนอกจากนั้นนะครับ มันก็จะบอก ในส่วนของเครื่องมือต่างๆ ที่เราเอามาลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือ outliner นะครับ จะได้เห็นใช้จริงๆจังตอนขึ้นโมเดลนะครับ เราจะได้เห็นว่ามันมีประโยชน์ยังไง และเชื่อมเข้ากับในส่วนของแท็กยังไง นะครับ อย่างเช่น ผมเลือกในเลเวล2แบบนี้ นะครับ และผมปิดงาน สถาปัตยกรรมไป เราก็จะเห็น นะครับ เฉพาะในส่วนที่เป็นชิ้นงานในชุดนี้นะครับว่าโอเค นะครับ งานโครงสร้างจุดที่เป็นงานโครงสร้างมีแบบนี้ นะครับแล้วถ้าเปิด Architect Architect ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นี่คือการใช้งานร่วมกันและเรายังสามารถ estimate ชิ้นงานออกมานะดูนะครับ ถ้าเป็นชิ้นงานที่เป็นเกี่ยวกับ AR อย่างนี้นะครับ volume อยู่ที่ 1,668 แต่ถ้าผมปิด structure แล้วผมเปิด คลิกอีกรอบหนึ่งนะครับ 1,668 เหมือนเดิม แต่มันมีวิธีแก้นะครับ ก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน นะครับ แล้วเราก็เลือกดูแบบนี้นะครับ เปิดใหม่ปิดปั๊บ เลือกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง Shadow นะครับ